ครับก็ขอสวัสดี ทุกท่านทุกท่าน พี่ๆน้องๆเนาะ ครับวันนี้ผมก็จะพา มาดูแปลงยูคา เป็นของบริษัทยักษ์ใหญ่ เป็นแปลงเดียวกัน เป็นเจ้าเดียวกันก็ที่ผมเคยเอาลงคลิปไป นะครับ แต่ว่ามันอยู่คนละจุด นะครับผม เขาก็จะปลูกแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไป 15 เมตรขุดร่อง 15 เมตรขุดร่อง นะครับผม เขาจะขุดร่องแบบนี้แหละ จริงๆมันร่องลึกนะครับพอมันหลายปีเข้าดินมันไหลลง มันก็เลยตื้นเขิน ดูต้นยูคาเขาเนาะ คิดว่า แล้งจะมานี่น่าจะตัดแล้วล่ะได้ครบกำหนดตัดแล้วผมดูแล้วพอเห็นข่าวแว่วๆหาทางรถจะออกอยู่ นะครับ เมตร30คูณเมตร50ทุกท่านนี่ด้านนี้เมตร50นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไป เราก็ต้องมา ศึกษา มาคิดนะครับ ว่าเราจะ พอจะทำเหมือนเขาได้ไหมนะครับ ดูไม้นะครับ2 มือกำอ่ะ บางต้นนี่3 มือ 3 มือกำยังไม่มิดก็มี ความสูงนะครับปวดคอเลย ทุกท่าน นี่พอถึงหน้าแล้งนี่ คนงานเขาจะเลาะอยู่ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะ เลาะดูไฟ เขากลัวไฟเข้า เขาจ้างคนงาน เฝ้าสวนเขา หมู่บ้านที่อยู่ติดกับสวนยูคาเขา นะครับ ดูนะครับ แล้วก็ต้องมาคิดว่าเราจะเพิ่ม ปริมาตร จำนวนตันต่อไร่ ให้ได้ ทุกท่าน จาก15 ตัน16 ตัน20 ตันอย่างเงี้ย เมื่ออายุที่ 4-5 ปีเนาะ อันนี้เขาลงขี้ไก่นะครับเพราะผมเห็นตลอด ที่เห็นเป็นป่าอ้อยนั่นคือเป็นป่าอ้อยของพ่อผม ให้หลานเช่าปลูกอ้อย นะครับก็รอเวลาที่จะเป็นป่ายูคาเหมือนกัน พ่อแกดูแลที่อยู่นั่นคือ300 กว่าไร่แกก็ปลูกยูคาไป100 กว่าแล้ว ดูขนาดไม้นะทุกท่าน FC ไม่มิดอ่ะ นะครับนี่ผมกอดเลย ผมกอดให้ดูเลย นะครับ สูงบัก 30 เมตรนู่นแหละ นู่นที่เห็นยอดอยู่ข้างไกลๆนู่นก็ใช่นะครับ ที่อยู่ฟากป่าอ้อยเห็นไหมผมซูมให้ดู นั่นก็ใช่ นี่แหละผมจะเข้ามาปลูกตรงป่าอ้อยนี่แหละ ที่ผมเคยพูดไป มันจะได้ครบ100 ไร่นะครับของผม นี่คือการตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ให้หลานให้น้องเขาเช่าปลูกอ้อยไปก่อน ทุกท่าน